เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้า Toyota vios ราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ คันนี้ 43,500 บาทนั่นเอง เครื่องเกียร์ดีครับ สีอาจจะมีตำหนิริ้วรอยกันบ้างนะครับ สีมีตำหนิริ้วรอยบ้างแต่เครื่องเกียร์ดีพร้อมใช้ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ body d ไม่มีชนหนัก กระจกไฟฟ้าต้องไล่ระบบนิดหน่อยครับ ตัวกระจกไฟฟ้าไล่ระบบนิดหน่อย แต่ภายในยังเดิมๆแอร์เย็นฉ่ำระบบเบรกเจ้าของทำให้แล้วนะครับ ทดลองขับเรียบร้อย ยกขึ้นลิฟต์ดูให้ด้วยครับ ก็คือเก็บช่วงล่างให้แล้วครับ ระบบเบรกใช้ได้ เครื่องดี เกียร์ดี ภายในเดิมๆ มีตำหนิคือ เขาเรียกอะไรนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกครับ สีมีตำหนิ ไฟท้ายมีแตกตามนี้นะครับ ไปอาบน้ำทำสีหน่อยก็สวยปิ๊ง ราคาถูกๆ ทำไมซีเรียสอะไรก็ขับใช้งานกันได้ ภายในก็ยังสวยสมบูรณ์ เบาะไม่ขาด กระจกไฟฟ้า ต้องไล่ระบบไฟนะครับ กระจกไฟฟ้าต้องไล่ระบบไฟ ของเครื่องเดิมๆนะครับ คันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนัก เกียร์ธรรมดา เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ